สวัสดียามเที่ยงครับเพื่อนๆทุกคน พักเที่ยงหายเหนื่อยคลายเหนื่อยกันนะครับตอนนี้เที่ยงตรง กำลังจะกลับบ้านนะครับ ขอโทษ หอบฮะหอบ ก่อนจะกลับบ้านนะครับวันนี้ผมก็จะมา แนะนำเคล็ดลับ หรือว่าเทคนิคเล็กๆน้อยๆ ให้สำหรับเพื่อนๆนะครับ ให้สำหรับเพื่อนๆที่ ปลูกอ้อยคั้นน้ำนะครับ เทคนิคเล็กๆน้อยๆนี้ก็คือ การที่ เราจะย้ายหลุมอ้อยนะครับหรือว่า เราจะปลูกอ้อยใหม่ โดยที่ว่าสถานที่เดิม แปลงเดิม โดยที่เราตัดกอเก่าออกนะครับและก็จะปลูกใหม่นะครับ ก็คือพื้นที่ ที่เหมาะสำหรับ ทำแบบนี้ก็คือพื้นที่ที่ว่าไม่กว้างนะครับแล้วก็รถ ไถไม่สามารถ เข้าได้นะครับ เราก็จำเป็นต้องขุดหลุมเองนะครับ แต่ถ้าปลูกเยอะๆนะครับคือปลูกเป็นหลายไร่นะครับ เราก็ ใช้ไถใหม่พรวนใหม่ แล้วก็ชักล่องปลูกใหม่ไอ้นั้นไม่มีปัญหานะครับสะดวกสบายนะครับถ้าใช้รถแบบนั้น แต่นี่ก็คือเป็นสถาน เป็นที่เล็กๆนะครับ ที่เล็กๆที่ไม่กว้าง รถก็ไม่สามารถเข้ามาไถได้แล้วนะครับเราก็ใช้กำลังคนนะครับใช้กำลังคน ที่ตรงนี้นะครับที่ผมเคยพูดกับเพื่อนๆว่า เป็นดินทรายนะครับเป็นดินทราย ทรายขี้เป็ดนะครับ แล้วก็ อ้อยรุ่นก่อนๆที่ปลูกไม่สามารถที่จะอยู่ได้นะครับก็คือ ไม่ได้ผลผลิตเท่าที่ควรก็คือลำมันเล็กนะครับ ผมเลยตัดนะครับแล้วก็ ล้างกอไปเลย แล้วก็จัดการปลูกใหม่นะครับเอาสายพันธุ์อื่นลงนะครับ เอาสายพันธุ์อื่นลง ก็คือ เทคนิคนี้เทคนิคง่ายๆนะครับก็คือถ้าสมมุติว่า เราไม่สามารถเอารถเข้ามาได้ โดยที่ใช้กำลัง คนขุดเองนะครับอันนี้ผมก็ขุดไป คือตัดไปเรื่อยๆแล้วก็ขุดไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่า เราก็ทำไปวันละเล็กละน้อยนะครับวัน 4-5 หลุม แค่นั้นเองนะครับเพราะว่าเวลาไม่พอก็คือตัดอ้อยบ้างตัดหญ้าบ้างเนี่ยนะครับนี่ก่อนที่จะตัดอ้อยกอเดิมออก นะครับ เราก็ตัดหญ้าออกก่อนเพราะว่ามันรกมาก นะครับรกมาก ก็ตัดหญ้าออกพอตัดหญ้าออกเสร็จก็ตัดอ้อยออก นะครับเนี่ยครับ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราตัดอ้อยเลยโดยที่ยังมีหญ้ารกลึงลังอยู่นะครับเราก็ จะทำงานลำบากนะครับเราขุดหลุมอะไรก็ลำบากก็เลยตัดหญ้าก่อนเนี่ยนะครับก็มาตั้งแต่เช้าพอตัดหญ้าเสร็จปุ๊บก็ ตัดอ้อยต่อเลยครับอ้อยแก่ก็ลำเล็กลำน้อยที่มันไม่ค่อยได้ผลเท่าที่ควรก็ นั่นนะครับแต่เราก็สามารถพาไปคั้นน้ำได้นะครับพาไปคั้นน้ำได้ เนี่ยนะครับตัดไปแล้วก็ ประมาณ10 กว่ากอ นะครับ10 กว่ากอเพราะว่ามัน ลำมันเล็กมากนะครับก็ปริมาณได้ไม่เท่าไหร่ ทีนี้ เมื่อเราจะปลูกใหม่นะครับ ทำยังไง ที่จะให้อ้อยของเราที่จะปลูกใหม่ ขึ้นสวยงามนะครับก็มีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับก็คือ เนี่ยครับ กอเดิมคืออยู่ตรงนี้เลย นะครับเนี่ยกอเดิมอยู่ตรงเนี้ย ทีนี้พอเราจะขุดหลุมใหม่ เราไม่ต้องขุดที่กอเดิมนะครับ เพราะว่ากอเดิมเนี่ย ธาตุอาหารต่างๆมันหมดแล้วนะครับมันหลายรุ่นแล้วเนี่ยอย่างของผมมัน8 รุ่นแล้วนะครับ8 ตอแล้วก็ มันหมดแล้วล่ะครับ ธาตุอาหารหมดแล้ว เราก็ย้ายหลุมครับขุดที่ใหม่ ไอ้นี่ผมปลูกไปก็คือ มันเป็นแขนงนะครับก็คือมีแขนงอยู่ ผมก็เลยลงแขนงไปนะครับ ทำไมต้องลงแขนงนะครับก็คือพันธุ์อ้อยมันมีน้อยนะครับ ก็คือบริเวณแถวนี้ผมจะลง เบอร์75ทั้งหมดนะครับทีนี้ก็ประมาณ6 2 12 6 3 18 6 4 24 20กว่าหลุม20กว่าหลุม1 2 3 4 5 6แถวละ6หลุมนะครับแถวละ6หลุม ก็4แถวก็20กว่าหลุม ทีนี้พันอ้อย เราไม่พอนะครับพันอ้อยเรามีน้อย ทีนี้ผมก็เนี่ยครับกอนี้นี่ผมเอาแขนง ตัดสดๆแล้วก็ปลูกสดๆเลยนะครับ แขนงที่ว่ามันแตกออกมาก็คือ ที่ปลูกใหม่ทั้งหมดตอนนี้นะครับ ก็คือผมจะเอาเศษอ้อย ก็คือเหลือ ส่วนที่เหลือที่ตัดส่งให้กับเพื่อนๆไปนะครับเบอร์75ผมก็เอามาปลูกเองนะครับมีท่อนโคน แล้วก็บางส่วนที่ว่ามันไม่สวยไม่งามนะครับที่ดูแล้วตาอะไรไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ ก็เอามาปลูกเองนะครับ ไม่ได้ส่งให้เพื่อนๆไปนะครับเดี๋ยวกลัวส่งไปจะมีปัญหา แต่ถ้าเรามาปลูกเองเนี่ย เราทำได้นะครับเพราะว่าตัดสดปลูกสดรดน้ำ นะครับมันก็สามารถเกิดขึ้นมาได้อาจจะ โตช้าบ้าง โตเร็วบ้างไอ้นั้นก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าพันธุ์ของเราเอง นะครับก็จะเป็นเศษทั้งนั้นนะฮะเศษที่เหลือจากที่ว่าส่งให้เพื่อนๆนะครับ เนี่ยครับผมก็ฝังแขนงไปนะครับเนี่ย ตัดแขนงแล้วก็ฝังไปเลยนะครับรดน้ำให้ชุ่มนะครับ ปลูกแขนงแบบนี้นะครับถ้าเราตัดสดๆเนี่ยเหมือนอย่างของเราเองนะครับ ก็คือเราทำได้นะครับทำได้ปลูกสดๆรดน้ำให้ชุ่มแต่ว่าถ้าส่งไปให้เพื่อนๆเนี่ย ก็คือมันจะเสี่ยง นะครับมันก็จะเสี่ยงก็คือเอาปลูกเองนะครับ เนี่ยนะครับก็คือการย้ายหลุมเนี่ยหลุมเดิมอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ เราก็ย้ายไปขุดตรงโน้น นะครับ ก็คือขุดหลุมใหม่ หลุมนี้เราก็มาขุดตรงนี้นะครับ นี่กอเดิมอยู่ตรงนี้ หลุมใหม่ก็มาอยู่ตรงนี้ ฝั่งนี้อีกเนี่ยเหมือนกันนะครับที่กองดินอยู่แบบเนี้ยนี่คือหลุมเดิม เราก็ขุดหลุมใหม่ นะครับ ขุดหลุมใหม่แต่ละหลุมนะครับเนี่ยนะครับก็คือเราจะย้ายจากที่เดิมทั้งหมด ย้ายจากหลุมเดิมทั้งหมดจะไม่เอาหลุมเดิมขุดนะครับคือขุดหลุมใหม่ทั้งหมด ขุดหลุมใหม่ทั้งหมดเลยนะครับปลูกเพื่ออะไรนะครับก็คือพืชทุกชนิด ไม่จำเป็นต้องอ้อยนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะอ้อยเนี่ยครับ ถ้าเราปลูกหลุมเดิมเนี่ย ตอเดิมมันมีมาหลายๆปีแล้วก็จะไม่ค่อยได้ผลเท่าที่ควรนะครับเพราะธาตุอาหารมันหมดแล้ว ทีนี้เมื่อเราย้ายหลุมใหม่นะครับย้ายมาปลูกหลุมใหม่นะครับ มันจะเจริญงอกงามได้ดีนะครับเพราะว่ามันตื่นดินนะครับ ตื่นดินมันเป็นดินใหม่ เป็นดินใหม่อ้อยก็จะขึ้นสวยงามนะครับแต่ถ้าเป็นหลุมเดิมเนี่ยบางทีต้องบำรุงกันเยอะเพราะธาตุอาหารไม่เหลือ ต้องบำรุงใส่ปุ๋ยอะไรกันเยอะนะครับกว่าจะเจริญงอกงาม แต่ถ้าเป็นดินใหม่แบบนี้อ้อยของเราขึ้นมาคือ พืชทุกชนิดนะครับได้ดินใหม่ๆมันก็จะตื่นดินมันก็จะเจริญงอกงามแล้วก็จะโตเร็วนะครับ อันนี้ผมก็ ขุด ลึกกว้างก็50 คูณ 50นะครับแล้วก็ เนี่ยครับคลุกเคล้า ลองก้นหลุม ด้วย ขี้วัวนะครับขี้วัวเก่าๆก็ ใช้รองก้นหลุมนะครับ วันนี้ก็ปลูกไปได้ 6-7 หลุมนะครับก็คงจะพอแค่นี้กันก่อนเพราะว่าร้อนไม่ไหวครับแดดจัดมาก เนี่ยนะครับ ปลูกไปได้ 6-7 หลุม นี่ก็คือ นี่ครับนี่คือรอยหลุมเดิมนะไอ้แถวนี้ผมยังไม่ขุดนะครับยังไม่ได้ขุด เนี่ยหลุมเดิมนะครับที่ตัดล้างกอไปนะครับเนี่ยอยู่ที่นี่ ที่นี้หลุม ใหม่ที่จะขุดนี่ก็คือจะมาอยู่ตรงนี้นะครับก็คือเรามาขุดระหว่างกลางทั้งหมด นี่หลุมนี้หลุมเดิมอยู่ตรงนี้ แล้วก็อยู่ตรงนี้ แต่เรามาขุดตรงกลางคือตรงนี้ นะครับมาขุดตรงกลางคือจะใช้แบบตรงกลางทั้งหมดนะครับจะไม่เอาหลุมเดิมนะครับจะไม่เอาหลุมเดิม นี่นะครับก็ ค่อยปลูกกันต่อ เนี่ยครับหลุมเดิมที่เพิ่งตัดไปนะครับ นี่หลุมเดิม หลุมเดิม นะครับบริเวณแถวนี้ก็ค่อยมาตัด ค่อยมาปลูกกันพรุ่งนี้ต่อ นะครับก็พักเที่ยงแล้วก็ไปขายน้ำอ้อยกันต่อ <laughs> ภารกิจมันเยอะนะครับภารกิจมันเยอะก็ ทำไปวันละเล็กละน้อยนะครับ นี่ส่วนที่ว่าเนี่ยครับที่ใกล้กันติดกันเลยนะครับ คืออันนี้ผมปลูกไปก่อนแล้ว ไอ้นี้3 เดือนแล้วนะครับ3 เดือนแล้ว แต่ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างเพราะว่าตอนนี้แรงจัดนะครับ เนี่ยแปลอยู่ติดกันนะครับนี่ผมปลูกไป3 เดือนนะครับก็เริ่มขึ้นนะครับก็เริ่มอยู่ในช่วงแตกกอ นะครับแตกกอ ตอนนั้นก็ได้ ตอนฝนตกก็ได้มีเวลาปลูกหน่อยตอนนั้นนะครับตอนนี้ก็เวลาน้อย ต้องขายน้ำอ้อยร้อนจัดนะครับก็ อาจจะปลูกวันหนึ่งไม่กี่กอแต่ตอนนั้น นะครับช่วงนั้นก็ฝนตกบ้างหยุดบ้างก็ได้มีเวลาปลูกนะครับนี่เมื่อ3 เดือนก่อน ก็เริ่มโตแล้วนะครับเริ่มโตแล้ว ก็ใช้แบบนี้นะครับก็คือเราก็ แยกหลุม นะครับคือสลับหลุมนะครับอย่าปลูกที่เดิม สลับหลุมกันเนี่ยดูครับก็สวยบ้างไม่สวยบ้างแต่ก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับแล้วก็ผมก็ได้ตัดหญ้าไป และก็ ใส่ปุ๋ย กลบหลุมเรียบร้อยแล้วนะครับฝั่งนี้เพราะอายุครบ3 เดือนแล้วก็กลบหลุมแล้ว ได้เวลานะครับเพราะว่า ตอนโน้นก็ได้ลองก้นหลุมนิดหนึ่งแล้วก็ ไม่ได้ให้ปุ๋ยเลยแล้วก็เนี่ยพออายุครบ3 เดือนนะครับ พอ3 เดือนเราก็ ใส่ปุ๋ยแล้วก็กลบหลุมนะครับ ก็รอการเจริญงอกงามนะครับ นี่พันธุ์ใหม่ๆที่ว่าเอามาแทน นะครับ ของเก่านะครับของเก่า ก็เป็นเบอร์75นะครับเบอร์75เอาละครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวค่อยพบกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ดูกันแค่นี้ก่อนนะครับเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับในการย้ายหลุมอ้อย นะครับย้ายหลุมอ้อย คือปลูกอ้อยใหม่ ย้ายอย่าปลูกที่เดิมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ